สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ เอ่อ เอ่อเป็นงานซ่อมเนาะ สำหรับตัว ตัวนี้เป็น แซด เค เอช ที สองสอง นะครับเนาะ มีอาการที่พี่ก็ส่งมาซ่อมนะครับ นะครับ อันนี้เป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ อาร์ สองสอง ไม่นะครับ อาร์ สองสอง ก็คือ ก็คือตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไหม้นี่เขายกมาแล้วนะครับ ยกออกมาแล้ว เบื้องต้นนะครับ เราก็มาดูว่าทำไมมันถึงไหม้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองแบบว่า ลองใส่ไปสักตัวหนึ่งเนาะนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> นะฮะ เรายังไม่เชื่อไง เราก็ต้องแบบว่าพิสูจน์ ว่าทำไมมันถึงไหม้นะครับ ว่ามันไหม้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกผมมีเยอะนะครับไอ้ตัว R ตัวเนี้ยนะ ผมมีเก็บไว้เยอะนะครับ เดี๋ยวเปิดพัดลมหน่อย เดี๋ยวเราใส่แบบแปะๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราเทสก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเทสกันเนาะนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองป้อนไฟที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูก่อน เทสก่อน ครับ ไหม้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปใหม่ก็ไหม้เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่า เอ่อ มีตัวอื่นนะครับ ที่ช็อต ปลายทางนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ เป็นเหมือนเป็นฟิวส์ตัวนี้นะครับ เหมือนเป็นฟิวส์จาก เอ่อ supply นะครับ นะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเข้า เอ่อ ตัว อุปกรณ์นะครับ ต่างๆ ภายในเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้แสดงว่ามีตัวอะไรไหม้แล้ว ไอ้มีตัวอะไรช็อตแล้ว อันนี้แหล่งจ่ายไหม้นะครับ ถ้าเราไม่มีฟิวส์นะครับ มันก็จะไหม้ไปเลย แต่ทีนี้เราก็จะมาดูว่าอะไรที่มันช็อต เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ หาตัวช็อตดูนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เดาๆดูก่อน ดูจากลายวงจรนะครับ ก็คือ เอ่อ เอ้ย ตัว จาก อาร์ สองสอง เนี่ยครับ ก็จะไปเลี้ยง ไปเลี้ยงในส่วนของ เอ่อ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ่อ หรือจะเป็น regulator อ๋อ regulator ครับ ตัวนี้แปลงไฟครับ แปลงไฟเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน ผมมิเตอร์ดูก่อน ไม่ช็อตด้วยนะครับ คืออาจจะช็อตแต่ไม่ช็อตให้เราแบบ ไม่ช็อตให้เราเห็นให้เรารู้สึกว่ามันแบบไม่ช็อตให้เราร้อนนะครับ ถ้าช็อตร้อนปุ๊บมันก็จะแบบ เอ่อ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะเจอง่ายนะครับ แต่นี้มันไม่ช็อตร้อน คือไม่ช็อตจนไหม้นะครับ โอ้ย หลอน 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 ตัวนี้บูโอ้ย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  ตัวนี้บลูทูธช็อตนะครับ โอ้ย ผมลองนะครับ ผมลองนะฮะ อ่านี่ครับ เดือดนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ เดือด เดือด นี่นะฮะ นี่คือ เอ่อ ช็อตที่ เอ่อ ฟิวตัดนะครับ ช็อตที่ เอ่อ โหลดนะครับ ก็คือบลูทูธนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ supply ร้อนนะครับ supply ร้อนทุกตัวเลย สามตัวร้อนเลย แต่ว่าช็อตที่ บลูทูธนะครับ เห็นไหมครับ เดือดเลยนะฮะ เดือดพุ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 ดนะฮะ โอเค นั้นก็เดี๋ยวเราก็จัดการเปลี่ยนบลูทูธก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดนี่ออกก่อน เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ร้อนนะครับ มันไม่ร้อนมันก็จะเป็นก้อน โอเคนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมใส่ฟิวส์ก่อนนะครับ ผมจะใส่ฟิวส์ สีขาวตัวนี้นะ ผมชอบตัวนี้มันใส่แล้วมันดูแบบ เออมันทนกระแสได้สูงกว่าอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ไฟมันผ่านได้สะดวกกว่านะครับ ฟิวส์ตัวนี้นะ เขามีความแข็งมากกว่านะครับ แล้วก็ไฟเดินได้สะดวกกว่า เวลา เวลาไฟมันจะวิ่งเข้ามาเลี้ยงระบบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะวิ่งได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้นะ ฟิวส์ตัวนี้นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้สีขาวนี่นะครับ สาม เอ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวบลูทูธเราเปลี่ยน โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบลูทูธใหม่กันเนาะนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ วางเลยนะครับ ก็มันจะง่ายหน่อย เพราะว่าเราใช้ เอ่อ ผมใช้ตัว Hot Air นะครับเนาะ ไม่ต้อง โอเคนะครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวรอเย็นแล้วก็ test นี่นะครับ เห็นแล้วเนียนกิ๊บโอเคนะครับ หลังจากที่เรา test เอ้ยไม่ใช่สิเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เรามา test กันเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเบื้องต้นลองไฟสักประมาณ ยี่สิบโวลต์แล้วกัน นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ตัดแล้ว <laughs> มันก็ไม่ตัดครับ มันสามแอมป์นะครับ นะฮะ ติดแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าขึ้นแล้วนะครับอ๋อ นี่ไง อ๋อ กดตรงนี้ ขอโทษ รุ่นนี้ผมไม่เคยใช้ โอ้ย อ่อนโบราณจริงผม อ๋อ เขากดตรงนี้เนาะ ผมก็กด วอลลุ่ม ว่า เอ๊ะ ทำไมมันกดไม่ได้ รุ่นนี้ อ๋อ รุ่นนี้ผมไม่เคยใช้ แซด เค เอช ที สองหนึ่งบวก App อ๋อ ใช่ เขาเปิดตรงนี้นะครับ <laughs> ปล่อยไก่ตัวตัวโตๆเลยนะครับ ก็คือเขาเปิดตรงนี้เนาะ แล้วเขากดตรงวอลลุ่มตรงนี้เนาะ กดตรงสวิตช์โยกซ้ายขวานี่เนาะ มันก็จะขึ้น นี่ครับ มันจะขึ้น ที ดับเบิลยู เอส เนาะ แล้วกดสามทีเนาะ จะเป็นโหมด ที ดับเบิลยู เอส โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ เอ่อ การซ่อมครับ ตัว เอช ที สองหนึ่งบวก App นะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ อาการก็คือ เนี่ย ตรงฟิวส์ตรงเนี้ย R เขาลูกค้าเขียนมาว่า อาร์ สองสอง เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ อาร์ สองสอง ไหม้นะครับ มันขาด ผมใส่ใหม่มันก็ไหม้เหมือนกันนะครับ สรุปก็คือ หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วก็คือช็อตที่บลูทูธนะครับ มาไกลเลยนะครับ มานี่เลยนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ เดี๋ยวเรา test กันตัวนี้ก่อน นี่ไง Bluetooth Audio อ๋อ เชื่อมได้ด้วย เชื่อมได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อได้แล้ว เดี๋ยวผมเล่นเพลง เปิดเสียงหน่อย เดี๋ยวลองจิ้มจิ้มดูก่อน เราเอามีลำโพงน้อยจิ้มจิ้มดูก่อน แค่ฟังว่ามันดังพอ โอเค กลาง ซ้ายขวา ซับวูเฟอร์ โอเค <laughs> นะครับ เราก็แบบไม่มั่นใจนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรา test ก็โอเคชัวร์ เราใส่ซิลิโคน แล้วก็เดี๋ยวเราไป test จริงๆทีหนึ่งเนาะ ตัวเราใส่อัดซิลิโคนก่อนนะครับก็อาการก็ตัวนี้บลูทูธเนาะ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การซ่อมตัว ตัว เอช ที สองหนึ่งบวก App นะครับ ตัวนี้อาการ ตัวนี้ช็อตเนาะ จริงๆตัวนี้ช็อตไหม้เลยนะครับ ใส่ใหม่ๆก็ควันขึ้นเลยแต่ว่า ดันเป็นมีปัญหาที่บลูทูธที่ช็อตจริงๆนะครับ แต่ตัวนี้คือมันเป็นทางผ่านไง ตัวนี้เป็นฟิวส์ไง แล้วก็พวกนี้เป็นตัว regulator พวกนี้เป็น supply ไง เป็นแหล่งจ่ายนะครับ คือจ่ายไฟเลี้ยงบลูทูธอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือซับฟิวส์จะต้องทำหน้าที่ในการตัดก่อนนะครับ ถ้าฟิวส์ไม่ตัดก็คือผิดปกติ นี่ถูกต้องแล้วนะครับ ตัดที่ฟิวส์นะครับ โอเค ผมปิดเคสแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เรารู้แล้วมันดังแล้ว เดี๋ยวก็เราค่อยไป test กันนะเดี๋ยวปิดเคสดีกว่า เดี๋ยวจะยาวเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกแอมป์จิ๋วหรือไม่ก็พวกลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย หรือไม่ก็เป็นพวกลำโพงแบรนด์อะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อแถวบ้านไม่มีที่ซ่อมนะ ทักมานะครับ แต่ผมเอ่อแปะลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ มี เฟสบุ๊ค แล้วก็มี Line แล้วก็มีเอ่อร้านใน Shopee นะครับ หรือไม่ก็เบอร์โทรช่างโต้งในโกใน title ของวิดีโอคลิปก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ